ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับ mynaliga Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมเพิ่งได้นาฬิกาเจ้าตัว Tudor มานะครับ Model Number ก็คือรหัสรุ่นก็คือ 79680 นะครับ ได้มา 2 สีเลยก็คือสีน้ำเงินและสีดำนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาป้ายอยู่ที่ 148,900 นะครับ ผมอัดคลิปนี้ก็ปี 2023 นะครับ นี่ ไซส์ของเขาก็คือ 41 มิลนะครับ 41 มิลก็คือตัวนี้ผมคิดว่ามี 3 ไซส์ มี 36 มิล 39 มิล แล้วก็ 41 มิลนะครับ กระจกกันรอยขีดข่วนนะครับ sapphire นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ตัวเรือนและสายเนี่ยก็ทำมาจาก stainless steel นะครับ ข้อตันด้วยนะครับ ค่อนข้างหนัก มีน้ำหนักเลยทีเดียวทั้ง 2 เรือนเลยนะครับ เหมาะสมกับนาฬิการาคาแสนกว่าบาทนะครับ เป็นข้อตันนะครับ สวยงาม กันน้ำได้ 100 เมตรนะครับ ข้อเสียเนี่ยมีอยู่อย่างหนึ่งคือไม่มีวันที่มาให้ น่าจะมีวันที่มาให้สักหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ ตัวนี้เนี่ยรู้สึกมี3สีนะครับ หน้าปัดก็มีสีน้ำเงิน มีสีดำ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นสีเงินอีก1สีนะครับ กันน้ำ 100 เมตรนะครับ แล้วก็เป็นรหัสเครื่อง automatic นะครับ ใช้ Caliber Number MT 5601นะครับ สำรองพลังงานได้ 70 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้คือเป็นสายใหม่แล้วนะครับ เป็นสาย Jubilee ก่อนหน้านี้เนี่ยพวก Black Bay เนี่ยก็จะใช้เป็นสาย Oyster นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองทาบให้ดูนะครับว่า ข้อมือผมเนี่ย 6 นิ้วครึ่ง มันก็จะดูแบบเต็มๆพอดีเลยนะครับ แต่ผมคิดว่า 39 มิลน่าจะโอเคกว่าสำหรับข้อมือผมนะ ถ้าเกิดใครข้อมือใหญ่ก็ลองเป็น 41 มิลดูนะครับ นี่ อันนี้ผมแกะไม่ได้ แกะได้ไหม แกะได้ แล้วลองใส่ให้ดู ระหว่างสีดำกับสีน้ำเงินจะเป็นยังไง สวยงามทั้งสองสีครับ ใส่แล้วดูแบบ ดูหรูขึ้นมาเลยอะ ดูหรูมาก ใส่แล้วดูหรูจริงๆ นะครับ นี่สำหรับสองสีนี้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องสายจูบิลี่ข้อตันนะครับ จะแนวสปอร์ตก็ได้นะครับ แล้วก็จะดูเป็นแนวแบบหรูๆหน่อยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าพรายน้ำของเขาเนี่ยเป็นยังไง อ่ะ นี่พรายน้ำก็แจ่มนะครับ แล้วก็สวยมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนาฬิกา Tudor ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณครับ